ไม่สูงฮะ มาเร็วอันคาใครเนี่ยนะเหมือนพี่น้องเขาได้อันความตั้งตู้ตั้งชุดค่ะเนาะ ค่าใส่ไว้หวาน Microsoft Excel PowerPoint จะได้มีไว้หมด ค่าจำตัวยาวังเข้มหนาค่ะมันก็คำข้องหางก็เรียนได้กับรถเลี้ยว ราคามันแน่ เป็น 4,500 ค่ะอ๋อตั้งชุดค่ะนะอัน 4,500 ในค่าแคมบ้ากีโบเห เมาเห เจ้าก็ อามากับพวกนั้นอีสังละลายเนี่ยอยู่ในดองเครื่องมันมาจังว่าในพวกต้องเขาหรือนั่นมันกวยกันเนี่ย มาส่งขึ้นที่ ร้านเขาเพื่อมาส่งไว้ในแด1 ปีค่ะส่งไว้ได้ใน1 ปีเพราะว่า เขา ลง ซอฟต์แวร์มันไรฮะนี่ก็ ขึ้นมาแล้วเขาได้ลงอันขึ้นไทย แจ่มค่ะแล้วก็หน้าจอในก็มีเขา2 นิ้ว เขา2แปะ อะไรกัน ไม่ใช่ครับ